แล้ววันนี้ผมจะมาทำโจทย์ข้อสอบ Admission ของปี 49 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องทุกค่าบางค่าครับ มาดูโจทย์กันเลยนะครับ โจทย์ให้เอกภพสัมพัทธ์คือ u เท่ากับลบ3ลบ2ลบ1 1 2 3ครับ ข้อใดต่อไปนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ นี่นะครับก็แต่ละข้อนะครับ ข้อ 1 1 2 3 4 นะครับ สังเกตแล้วทุกข้อเป็นบางค่าทุกบางค่า x ทุกค่า y นะครับ นิยามของมันก็คือที่เป็นเท็จก็ต่อเมื่อมี x ใน u แม้แต่ตัวเดียวที่ทำให้ p ที่ x y เป็นจริงของทุกๆค่าของ y นะครับ มาพิสูจน์กันเลยนะครับ เริ่มจากข้อ 1 นะครับ ผมจะแทน x ซึ่งอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์นี่คือผมจะแทนเป็นลบ1จะได้ว่า x บวก y เท่ากับลบ1บวก y น้อยกว่า y ครับผมลบ1ลบชนบวกเป็นลบครับ ฉะนั้นน้อยกว่า y ครับ ทุกค่าของ y จะเป็นสมาชิกของ u เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องครับ ข้อ 2 นะครับ บางค่าทุกค่า y x เท่า x ลบ y กำลัง2น้อยกว่า x ข้อ 2 ผมจะแทนด้วย x จะเท่ากับ 1 จะได้ x ลบ y กำลัง2เท่ากับ1ลบ y กำลัง2น้อยกว่า1 y กำลัง2นะครับ ไม่ว่าจะหาคำตอบไงทุกข้อเป็นบวกหมดนะครับ เนี่ย y ก็ต้องเป็นบวกครับ ลบ y นะครับ เพราะฉะนั้น 1 ลบลบ1ลบ y กำลัง2จะเท่า มันก็ได้เป็นลบครับ เพราะฉะนั้นน้อยกว่า1แน่นอน เพราะฉะนั้นทุก y เป็นสมาชิกของ u ครับ ข้อนี้ถูกต้องครับ ดูข้อ 3 นะครับ บางค่า x ทุกค่า y x x y กำลัง2เท่ากับ x ครับ เนื่องจากทุก x เป็นสมาชิกของ u ถ้าให้ y เท่ากับ 2 จะได้ x y กำลัง2เท่ากับ 4x จะไม่เท่ากับ x ครับผม เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเท็จครับ เพราะฉะนั้นก็ตอบได้เลยว่าข้อ 3 ครับผม ครับ เสร็จแล้วครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับ